สวัสดีครับ สวัสดีช่วงเช้านะครับ กว่างชนล้านนาครับวันนี้เป็นอีกวันหนึ่งนะครับ ก็ ที่เราได้นะครับ เอา ด้วงกว่างลงนะครับเนาะที่ร้านนะครับ ร้านกว่างชนล้านนาของเรานะครับ วันนี้คือประมาณนี้นะครับดูนะครับ อันนี้เป็นแมงเหลืองนะครับนะเป็นแมงเหลืองนะครับ เป็นกว่างเหลืองนะครับ ก็เป็นลงของนครไทยนะครับที่ ผมบอกเลยว่าเป็น โคตร ข้างอาชีพนะครับ เขาเรียกว่าถ้าเป็นมวยก็คือถ้าเป็นมวยสากลก็คือแย็บวงนอกนะครับนะวงนอกดีมากนะครับนะ ชุดนี้นะครับเป็นอีกชุดหนึ่งนะครับที่เราอยากจะนำเสนอ ในของด้วงกว่างชนล้านนานะครับ ก็ นะครับก็มีนะครับเป็น แมงเหลืองก็เยอะนะครับ แมงเหลืองแมง แดงหัวดำก็เยอะอยู่นะครับนะ ครับเป็นแมงของนครไทยนะครับบ้านแยงนะครับเนาะแล้วก็ ในส่วนป่าของ นครไทยนะครับ ในละพื้นที่นะครับ เราก็จะสรรหาพวก ด้วงกว่างนะครับ หรือว่ากว่างชนของเราครับ ตรงไหนมุมไหนของนครไทยนะครับ ที่มีเปอร์เซ็นต์นะครับเนาะที่เขาเรียกว่ามีเปอร์เซ็นต์นะครับ ความดีของเขานะครับว่าถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือว่า เปอร์เซ็นต์ของด้วงที่เราเอามาประลองนะครับในสนามเอามาชนในสนามนะครับ เกรดของเขาเนี่ยครับเวลาเราเอาไปคัดชน หรือว่า เรา สรรหา นะครับนักกีฬานะครับเนาะเอาไปชนในสนามเนี่ย นะครับ เราสรรหายังไงจะได้ด้วงที่ เป็นนักกีฬาที่เหนียวอึดทนนะครับนะ ประมาณนี้นะครับให้ลูกค้า ได้เอาไป บางทีก็เอาไปทำสายต่อสายนะครับ ที่สายเพาะนะครับเนาะในเวลานี้นะครับ เราจะหาสายไหนที่มาเติมสายนะครับ บางทีสายเราด้อยนะครับ สายเราไม่ค่อยเด่นแล้วนะครับนะในเรื่องของสายชนนะครับ ในเรื่องการพัฒนาสายสืบต่อไปนะครับ เราจะเอาตรงไหนมาเติมมาเสริมนะครับในของ สายพันธุ์ของเรานะครับ บางทีเนี่ย ด้วงกว่างในปัจจุบันนะครับที่เรา นำมาต่อสายบางทีแต่ละคนแต่ละซุ้มแต่ละค่ายก็ชอบ เหมือนกันนะครับเนาะบางที เราเอามาทำสายนะครับ ชอบสายเดียวชอบสายเดียวกันบางทีอาจจะ ตันได้นะครับ หรือว่าชิดได้นะครับเนาะเราก็อาจจะหาด้วงป่านะครับด้วงป่าหรือว่าสายพันธุ์ต่างสายพันธุ์นะเพื่อมาต่อสายนะครับ ต่อยอดนะครับนะ ให้ เลือดมันไม่ชิดหรือว่า ยีนพันธุกรรมเขาไม่ชิดนะครับเนาะเพื่อสานต่อนะครับ ของแต่ละซุ้มแต่ละค่ายนะครับ ในวงการด้วงเพาะนะครับนะประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นอีกวันหนึ่งนะครับ ผมที่อยากนำเสนอเพราะว่าเป็นด้วง นะครับสายนะครับสายที่ทำมา เป็นปีที่10 กว่าปีแล้วนะครับ ที่เขายัง คงสายอยู่ว่าเป็นสายที่ หลายๆซุ้มหลายๆค่ายนะครับ หรือว่าเอาไปต่อยอดกันนะครับเนาะ หรือว่าเอาไปชนกันในทุกๆปีนะครับ ในส่วนของ ร้านกว่างชนล้านนาของเราก็ มีบริการหรือว่า มาขายให้ทุกท่านนะครับในทุกๆปีนะครับ ในด้วงกว่าง นะครับ ยังไงแล้วนะครับ สายๆนะครับ เจอกันนะครับ ในด้วงกว่างชนล้านนานะครับ มีให้ท่านได้เลือกนะครับ ทุกไซส์นะครับนะ ประมาณมีตั้งแต่ไซส์เล็กนะครับ ไซส์กลางนะครับ ไปจนถึงไซส์ใหญ่ นะครับ อยู่ประมาณนี้นะครับ มีด้วงนะครับ ชุดนี้เป็นผมบอกได้เลยว่าเป็นโคตร ข้างอาชีพนะครับ ผมตอบได้เต็มปาก เพราะว่าเราทำด้วงกว่างตรงนี้มาหลายปีนะครับ แล้วก็ตอบโจทย์ลูกค้านะครับ ทั้ง ทีมงาน พรรคพวกเอาไปไลฟ์สดก็ดีนะครับเนาะแล้วก็ขายหน้าร้านก็ดีนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ สายๆแล้วเจอกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ